จากประเด็นนะครับที่คลิปต่างๆนะครับของล่าสุดที่ว่ามีปัญหานะครับว่ารายได้มันยอดลงนะครับบ่ฮู้ว่ามันเป็นเพราะหยังนะครับตอนนี้ยังบ่รู้สาเหตุหรอกครับว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอิหยังล่าสุดนะครับบอสโจเพิ่นได้ออกมาเว้านะครับระบายทางเพจเนาะครับเนาะว่านอกจากคลิปที่เลี้ยวสดๆแล้วก็จะมีคลิปที่อัพเพื่อความสนุกสนานสำหรับตัวผมบ่เคยคิดด้วยคำว่าเฮ็ดหยังคนกะเบิ่งเพราะทุกคลิปที่ลงถึงจะดูง่ายๆหรือในคลิปบ่มีหยังมากมายแต่ทุกคลิปคือผ่านกระบวนการคิดที่เรียกว่าคอนเทนต์หรือการนำเสนอที่เฮาคิดว่านี่ล่ะคลิปของเฮาที่ต้องการให้ท่านได้ชมอาจจะมีสาระบ้างเว้านัวหัวม่วนบ้างปะปนกันไปถ้าเฮาคิดว่าเฮ็ดหยังคนกะเบิ่งบ่จริงครับเพราะทุกมื้อนี้ถึงคนจะ follow คนติดตามหลายปานใดก็ตามนะครับบ่ว่าทั้งเฟซหรือทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ถ้าคลิปนั้นบ่มีอิหยังน่าติดตามบ่สนุกบ่น่าสนใจคนเบิ่งก็สิน้อยยอดวิวก็สิบ่ขึ้นนี่ล่ะครับพี่น้องเบิ่งเด้อแต่ขนาดคนติดตามเพิ่นน่ะสองล้านกว่าแล้วเป็นหยังถึงเฮ็ดต้องมีคอนเทนต์บางอย่างก็มีสาระแล้วก็ม่วนซื่นจั่งซี้ล่ะครับมันต้องเฮฮาสนุกสนานไปนำเด้ครับบ่แม่นว่าสิลงอิหยังก็ขึ้นเบิดอย่างที่บอสโจเว้าล่ะครับเพิ่นต้องมีคอนเทนต์ต้องอิหยังคิดอยู่ตลอดเด้ครับต้องหาแนวใหม่ๆมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งบ่แม่นบางอย่างจำเจซ้ำซากไปมันก็บ่แม่นเนาะครับนี่แหละครับผู้ใดว่าเฮ็ดง่ายนะครับถ้าบ่มีคอนเทนต์นะครับลงไปโลดครับมันก็บ่มีคนเบิ่งแล้วก็ดีคักเด้อครับ เอฟ ซี สาวน้อยนี่บ่แม่นเบิ่งธรรมดานะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์มันก็แฮ่งสิดันนะครับให้ช่องนั้นหรือว่าคลิปนั้นนี่ให้มีคนเห็นหลายขึ้นครับถ้ายิ่งไปคอมเมนต์นะครับแฮ่งสิหลายคักกว่าเก่าแต่ว่าก็ดีใจแทนเพิ่นอยู่ดอกครับที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี นี่หลายขนาดนี้เนาะครับเนาะแล้วก็เรื่องนะครับที่ล่าสุดที่มีปัญหาเรื่องว่าไอ้บ่ได้เงินเนาะครับเนาะบ่ฮู้ว่ามันสิขนาดใดเนาะครับโอ้ของบอสโจโอ้โหมีเบิ่งคนเบิ่งนะครับมีแต่หลายแสนนะครับบ่แม่นน้อยๆหลักแสนวิวพุ่นนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดสี่มื้ออย่างจริงจังแล้วก็ต่อเนื่อง ว่าเงินบ่ให้หลายบ่เป็นหยัง แต่เพิ่นสิให้แต่กำลังใจ พี่น้องที่เขามาเบิ่งเขามาชม มันมากกว่า แล้วก็ได้คนติดตามเพิ่ม วันละ หนึ่งหมื่น คน เมื่อวานประทับใจสุดๆ คติประจำใจของผม ผมคิดมาตั้งแต่ตอนทำคลิปแรกที่ทำสำเร็จทาง YouTube คือ เฮ็ดไปโลด อย่าฟ้าวหวังเรื่องเงิน ถ้าเฮ็ดดี คนเบิ่งหลาย เงินตามมาเอง เฮ็ดอย่างต่อเนื่อง ลุยๆ สักมื้อสิเป็นของเฮา โอ้ พี่น้องครับเอ้อ บ่อยากเว้าบ่อยากว่าเลยนะครับว่า คนเบิ่งนี่แหมครับ คลิปรีลเพิ่นแค่สั้นๆนี่ล่ะครับ เอานาทีหนึ่งนี่ล่ะเอาครับ แหมมีแต่หลายแสนเลยครับ โอ้โห คักอีหลีครับ นี่ล่ะครับ อย่างที่เพิ่นว่าล่ะ โอกาสเฮ็ดจั่งซี้มันบ่แม่นว่าได้มาง่ายๆเด้ครับ ก็คือว่าล่ะบ่แม่นเฮ็ดแล้วมันก็สิติดตามเลย มันบ่แม่น สั่วเพิ่นสิผ่านมาได้นะครับ ใช้เวลาโดนปานใดล่ะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้กำลังใจคนที่เฮ็ดใหม่เด้อครับ คลิปรีลนี่หรือคลิปหยังก็ตามนะครับ หรือว่าสิเป็น YouTube หรือว่าสิเป็นเพจก็ตามเนาะครับ เฮ็ดไปโลดครับ สักมื้อหนึ่งมันอาจสิประสบความสำเร็จก็ได้ดอกครับ มันก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาดอกครับ บ่มีผู้ใดสำเร็จปังในมื้อเดียวดอกครับ มันนั่นมันก็เป็นบุญวาสนา มันเปรียบกันบ่ได้นะครับ บ่แม่นจั่งน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เข้ามาดังภายในมื้อเดียว อันนี้ก็คือบุญวาสนาเพิ่นที่เฮ็ดมาตั้งแต่อดีตเนาะครับเนาะ ก็ว่ากันไปเนาะครับ เรื่องนี้มันก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนำเด้อครับเด้อ มันก็มีหลายเรื่องหลายราวนะครับ บ่ว่าสิเป็นครูบาอาจารย์หรือพระผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับ เพิ่นก็ได้มาเว้าเรื่องนี้อยู่เด้ เพิ่นก็ได้ว่าน้องถือว่าเป็นผู้มีบุญบารมีเนาะ ว่าสิได้รับรางวัลใหญ่ว่าจั่งซั้นนะครับ เพิ่นว่าน้องน่ะเป็นเด็กมีสัมมาคารวะ บ่เย่อหยิ่งแล้วก็บ่อวดตน เด็กน้อยคนนี้ล่ะครับว่าสิพาบอสโจดังแบบสุดๆ เวลาบ่ขึ้นเวทีเป็นเด็กน้อย แต่เวลาอยู่บนเวทีดังนางพญา เด็กน้อยคนนี้บุญหนักศักดิ์ใหญ่แล้วก็บ่ถือโต คนเฒ่าคนแก่เขาได้เบิดครับ ตอนนี้สาวน้อยดังไปทั่วโลกแล้วครับ ตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วครับ ดังทั่วสารทิศ แล้วก็ผู้ใดบอกว่าพวงมาลัยเก่า มันบ่แม่นนะครับ เพิ่นว่าเป็นพวงมาลัยใหม่ แล้วก็น้อยคนที่สิได้เจอแบบนี้ เพราะหลายๆวงที่จับตามอง ให้เด็กคนนี้ไปขึ้นวง เด็กน้อยคนนี้บ่ไป แล้วก็เด็กน้อยคนนี้บ่ทิ้งพ่อบ่ทิ้งแม่ บารมีบ่ธรรมดา บ่เสียแรงที่บอสโจเอามาปั้น ร้องเพลงไหนก็ดัง โอ้ นี่เนาะครับเนาะ เพิ่นก็ได้ทำนอกทำนายไว้ เฮาก็ฟังไว้ครับ เรื่องนี้มัน มันแล้วแต่ความเชื่อของไผของมันเนาะครับเนาะ มันสิไปบังคับกันก็บ่ได้ เฮาก็เบิ่งเอาเองแล้วกันล่ะครับ พิสูจน์ด้วยสายตา พิสูจน์ด้วยตัวเจ้าของล่ะครับ อย่างที่เห็นว่ามันเป็นจั่งใด ถ้าดี เออ เฮาก็สนับสนุนไปเนาะครับ แต่เพิ่นก็บอกนะครับที่เอามามันบ่แม่นดอกพวงมาลัยเก่านั่นน่ะ มันก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดเอาเก่าๆซ้ำซากมาคล้องคอตัวเจ้าของดอกครับ ก็ลองสังเกตเบิ่งเอาครับ แม่นบ่แม่นนะครับ อันนั้นมันก็บ่ได้เป็นปัญหาอิหยังดอกครับ บ่แม่นว่าสิเอามาย้อมแมวมีแต่เฮ็ดจั่งซั้น มันบ่แม่นดอกครับ เอาก็คิดกันไปได้ล่ะครับ แล้วแต่ผู้ใดสิคิด หลังจากที่มีกระแสนี้ออกมานะครับ คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันหลายอยู่เด้ครับ ก็ว่ากันไปเนาะครับ บางคนก็เชื่อบางคนก็บ่เชื่อ อ่า บางคนก็ว่างมงอกงมงายไป มันบ่เป็นหยังดอกครับ เอาก็ว่ากันไป แต่สิ่งแน่ๆก็คือความสามารถที่น้องเฮ็ดออกมาเนี่ย นั่นคือของจริงนะครับ บ่ว่าสิเสียงที่พุ่งออกมานะครับ อย่างที่เห็นล่ะครับ ร้องซุมื้อซุเว็นเพลงน่ะ แฮงตอนนี้มินิคอนเสิร์ตน่ะ อยู่ในเมืองกรุงนะครับ โอ้ย ตอนนี้บ่ครับ คิวยาว อาดลาดพุ่นล่ะครับ ผมว่าจนฮอดเปิดฤดูกาลพุ่นละมั้งครับ ก็สิบ่แม่นว่าสิได้ไปอีกพุ่นบ่ครับบาดนี้ เดี๋ยวสิมีเปิดฤดูกาลสิเฮ็ดจั่งใดครับ สิมีมิติใหม่อีกบ่ เพิ่นกำลังซุ่มซ้อมอยู่ บ่ว่าสิเป็นรถทัวร์ใหม่แล้วเนาะครับเนาะ แดนเซอร์นะครับ เตรียมผ้าห่มไปโลด คือสิเย็นจนหนาวพุ่นล่ะครับบาดนี้ โอ้ นี่ล่ะครับ เอาผู้บริหารเพิ่นก็มองเห็นนะครับ ตรงไหนเพิ่นก็สิคอยปรับแก้ไปเรื่อยล่ะครับ เอาให้กำลังใจกันครับ ซอยกันครับ